ไปลุย เคลียร์พื้นที่กับค้นหาพัสดุเกียร์3นกมาแต่ไกลเลย นู่น ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ไปทางนี้ต่อ ระวัง อันนี้ล็อก อ่ะของไม่ใช่ของนี่หว่า อันนี้มีตัวหนึ่ง ระวัง โอเคห้องน้ำดูแล้วปะต่อ ห้องที่มีซอมบี้ออกลืมไปดู โอเค เรียบร้อย อันนั้นรื้อแล้ว อันนี้ล็อก
ไปทางนี้อะ
ทางนี้มารื้อข้างล่างก่อน ห้องน้ำนี้ รื้อแล้ว มีซอมบี้ข้างนอก มีตัวหนึ่งไหนว่ามาจากข้างบน เดี๋ยวกูไปรื้อห้องนี้ก่อนนะ อีกตัวอยู่ข้างบอยใช่ไหม อันนี้เคลียร์ อันนี้รื้อหมดแล้ว ไหนอะ อ๋อตายแล้ว แล้วจุดแดง จุดนี้เปล่า โอเคจุดนี้ อ่ะหรือของ ปึ๊บอันนี้รื้อแล้วเรียบร้อย ห้องนี้ ทางไปห้องนี้ห้องนี้ ตุ้ม เรียบร้อย ใส่กระสุน โดดลงมา ห้องนี้ต่อ น่าจะห้องนู้น ล่วง อีกตัวเนี่ยวะ โอเคเรียบร้อย หรือห้องน้ำแล้ว อ่ะทางนี้ต่อ เลือกของแป๊บ โอเคเรียบร้อย ของกูอยู่ข้างบน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเดี๋ยวก็น่าจะเจอ ป่ะขึ้น ตรงระเบียงกูมาลือละ ป่ะ นี้ไปได้ ของกูเจอแล้วนะ ที่เดียวกันป่ะ อ๋อเข้าไปรื้อก่อนเลยเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
ของกูรื้อแล้ว เจอได้เหรอ
อุ้ยไกลโคตร24 เมตร
ป่ะออกมา
มีอะไรบ้างข้างล่าง
กูอยู่นี่ ของข้างนอก กำลังรื้อของ ออกนอกระเบียงเลย ไหนว่า ไหนลงมาแล้ว โอเคเรียบร้อย จึ๊บจึ๊บ ลงมา ไปทางนี้ต่อเนาะ อันนี้ล็อก อันนู้นก็น่าจะล็อกโอเคไป ตู้น้ำ ซื้อได้ซื้ออะไรป่ะตู้น้ำ กูลงไปก่อนนะ แวบ เดี๋ยวเรามาห้องนี้ต่อ นี่ จะไปทางนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาทางไปต่อ ห้องครัวหรือ
เขาก็อยู่แถวนี้
เหรอ ห้องครัวหรือแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรนอก ห้องนอก ห้องนอกมีของ หน่อยหนึ่ง ข้างบน กูอยู่ดาดฟ้าละ
โอ้ยนี่
เจอแล้วเนาะ
เจอแล้ว
โอเค โอเคนกล่วง กำลังสำรวจข้างบนอยู่ ไปกลับไปห้องนั้น ของกูสำรวจเสร็จแล้วข้างบน ลงแฟบ เราก็ลงห้องนี้ ชุบ เรากระโดดเข้านี่
กันไหม
แป๊บหนึ่ง การตรงไหนได้มั้งวะ ตรงนี้ได้ไหม แค่นี้พอมั้ง
อืมได้
แค่นี้แหละ อ่ะจัดการ ตุ้ม หล่นมาแล้วจะบอกว่า ค้างแบบวันนั้นอีกนะ
มาจากนู่นจุดแดงทางนู้น
อย่าบอกว่าที่เดิมนะ
ใช่นั่นไง
ต้องใช้ขวาน รอแป๊บหนึ่ง นะนั่นไง
ตีอยู่ข้างบน
ยิงเลย เดิมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเหรอ กูไม่เห็น
เอาเหรอ
เอามันตีหน่อย
ครับ ลงมาสิลงมา ลงมาลงมาโอเค เรียบร้อย แล้วก็รื้อนี่ก่อน กล่องซัพพลาย
เหมือนจะยังไม่หมดนะ
ยัง อันนั้นซอมบี้นอกเสียง แล้วก็มารื้อห้องครัว ครัวรื้อหมดแล้ว ขึ้นข้างบน แล้วก็ลงข้างล่าง อันนี้เซฟมีเซฟเล็ก ระวัง มีไหม
โชคดี ยังไม่ออกมา
กูรื้อของข้างบนก่อน นี่รื้อหมดละอ้าว
เหมือนเดิม
โดดลงมาใหม่ นี่มัน อ๋อบันไดลงใช่ไหม ลงไปที่เดียวกัน
จำไหม
อ่ะจัดการ
จัดการยังไงอะปลาไม่พ้นนะ
เอาเหรอเอาไหนอ่ะเอา
เก็บอันนึง
อ่ะอันนี้เปล่า ตุ่ม
เอง
โอเคกันละ ทางขวามีตัวหนึ่ง ตายไหม โอเคเคลียร์ หรือของ
เซฟเล็กอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
ใช่เซฟเล็กอยู่ข้างบน
กินยา เซฟเล็กอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกูนำไป ขึ้นข้างบนก่อน อยู่ตรง
ไม่ใช่มึงรื้อเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปเซฟเล็กก่อนเดี๋ยวไอ้นี่หมด
รื้อแล้วรื้อแล้ว เซฟเล็กอยู่ในนี้ขึ้นบันไดมาก็เจอเลย
เดี๋ยวไอ้นี่
นี่เซฟอยู่นั่น
นี่ใช่ไหมเอาหมด
โอเค
เดี๋ยวยามันหมด
เคลียร์ของในตัวก่อน โอเคเปิดเรียบร้อย อยู่ไหน โอเคตาย เก็บของมาแล้วเนาะป่ะเดี๋ยวนะตั้งพิกัด 1.7 กิโลเนี่ยทางนู้น